ช่วงเต้ยลา
พ่อใกล้จะวันเกิดใครอ่ะใกล้จะวันเกิดใคร ใกล้จะแก่อีกแล้ว ใกล้จะแก่อีกแล้วเดี๋ยวพี่ของขวัญให้อยู่นะ ครับ วันนี้ขาป้องมากเลย ปลื้มใหม่ศิลปินไทย น้องกำลังน้องยังไม่ลุกเลยค่ะ แต่ว่าผมไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เดี๋ยวให้แอดมินถ่ายไปค่ะ
คนหนาวพ่อลุงคนหนาว พัดให้ลูกคุณ เออ ไม่หลอนไม่หลอนไม่หลอน
ได้อยู่รูปหนึ่งนะพอดี
หมอนอิงนี่ต้องเอาแป้งเอาเป็นคู่
ได้อยู่รูปหนึ่งพอดี
ครับ
ได้เจอตัวจริงแล้วดี
ครับผม จะถ่ายรูปไหม
น้ำเปียกเลย
รถมา
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีว่างแล้วค่ะ
ว่างแล้วค่ะพ่อชิตา โหดโทษเลยเด้อ
เออ แต่ พอจิตาไหม นี่ภาพเด้อพอจิตาไหมปาด ปาดโอ้ พอจิตา เอา
เอิ้นคอยนะเอิ้นคอยนะ เฮ้ย เอิ้นคอยถ่ายรูปนะบ่
โอ้ยพี่อาจิตาแล้วฉีดน้ำคุณว่าพอ
เฮ้ย เดี๋ยวกูจะถ่ายคลิปเจ้าเดี๋ยวนี้นะ
มีคลิปได้พอถ่ายไปอยู่
ให้ดูก่อน
คลิปว่าหันนี่
คอยบัตรเนี่ย
ไอ้ที่ ไอ้ที่แม่บีคลิปนี้ให้ดูเด้อ
นี่ให้
พอแล้ว พอแล้ว คนเหลือใส่หญิงถ่ายรูปแค่ ยับเข้าไปเนี่ยยับเข้าไปเนี่ยพลุงยับเข้าไปเนี่ยมันฮ้อน
เตรียมตัว
กินแกงทำไมสมแสบใส่ แสบมโห
เย็นมาลูกเย็นมา
หนึ่ง
ให้เบิ่ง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 ทำไม
ได้จ้า
พลุงพลุงพลุง พัดแห้งเนี่ยเขาฮ้อน
พัดอยู่พัดอยู่ลูก
เดี๋ยวพัดให้ลูกวะนั่น โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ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 ตีลิตีลิตีลิตีแต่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 
ลบดีกับซีดเลยพี่น้อง
ไม่มันมิกมาแล้ว
ไม่เป็นไรใช่ไหม เต็มเต็มใช่ไหมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่เต็มเต็ม
แต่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  ไม่เศร้าเลยไม่เป็นไร เศร้าอีหลี
โอ้ยทะลุไป
มาอีกแล้ว อุ้ยมาเลยแต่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 
โอ้โห
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเบิร์ดพ่อกันอยู่บ้างปะกุ้งพี่น้อง เกือบ
เมลอนโอ้ย
เบิร์ดพ่อกันอยู่บ้างปะกุ้ง พ่อที่ตามีคลิปนะจ๊ะ
FC มาหา
อะไรอ่ะ
เฮ้ย ยายยาย
ยาย
ยาย เอา
เออยังก่อน
ยาย
ยาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เอ้ยเอ้ย
ทาดีๆนะ
เออ สวยๆตายสวย
สวยๆนะ
เออ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยแกล้งน้องมาเนี่ย
ว้าย เออเขาไหลมาแล้วผู้หญิงเขาไหลมาแล้วเขาแลนมาแล้วเขาแลน
เอาอะไรมา นี่คือจอมยุทธเด้ เสียนุ่นเสียนุ่นเอา น่าจะไปเต็นท์แล้วพี่ ถึงหน่อยผ้าแบก หน้าตาสภาพโซเฟียหลังจากอุ้งทาแป้งให้ โอเคครับพี่น้องแล้วเจอกันคลิปต่อไป
บัตรบัตรบัตร